ยอซองสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะไปเดินป่าเล่นๆนะคะ ก็ จะเดินไปทางด้านหลังนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าป่าที่นี่มีลักษณะเป็นยังไงนะคะก็คือพูดถึงนะคะก็คือช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงหน้าร้อนอยู่นะคะก็ยังไม่ได้แบบ หน้าฝนเนาะถ้าสมมติว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกแบบ ติดต่อกันแบบนานๆไปเนี่ยบริเวณ บ้านที่หนูอยู่นี่นะคะก็คือม้งไมโครเวฟนี่นะคะก็ เราจะแบบ ไม่สามารถเห็นตะวันเลยนะคะก็คือสว่างอยู่นะคะแต่ไม่เห็นตะวันเลยเราจะเห็นมีแต่แบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรประมาณนี้นะคะก็ มีเฉพาะจุดบริเวณ บ้านม้งไมโครเวฟอย่างเดียวนะคะถ้าเราลงไปนะคะลงไปข้างล่างนะคะก็จะไม่มี บรรยากาศแบบนี้นะคะแต่ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงหน้าร้อนอยู่นะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเราไปเดินป่าเล่นๆกันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ จะพาทุกคนนะคะมา เดินดูป่านะคะ ก็บริเวณนี้นะคะก็จะมีแบบต้นไม้นะคะ เล็กต้นไม้ใหญ่เนาะ แล้วก็ ช่วงนี้นะคะก็ยังมี แมลงเนาะ ร้อนอยู่นะคะ มีแมลงร้องอยู่นะนี่ ด้านล่างนี้ก็จะมีต้นไม้นะ ก็ถือว่า ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ต้นไม้ที่แบบ โดนความชื้นนะคะ มากๆก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะก็คือ จะมีพวก เขาเรียกว่ายังไงอะ ตะไคร่น้ำหรือว่าอะไรเนี่ย คือจะมา เกาะบนต้นไม้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะไป เดินดูนะคะรอบๆบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะ แล้วก็บริเวณที่ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีผลไม้ด้วยนะ คือตัวนี้ ผลไม้สีเหลืองๆนะคะ นี่สีเหลืองๆเลย แต่อันนี้เราไม่กินนะ ปกติถ้าจะ ไม่กินเลยค่ะผลไม้ตัวนี้นะคะ กลิ่นของเขาจะหอมมากเลยนะคะแล้วก็ปกติก็จะเก็บให้หมูเนาะ สำหรับเลี้ยงหมูนะคะให้หมูกินอย่างเดียวนะคะตัวนี้นะคะสีเหลืองๆนี่นะ ปกติเราจะไม่เก็บกินนะคะ มาเดี๋ยวเราจะเดินไปดู ทางด้านนู้นนะคะ ก็จะมีเสียงแมลงอะไรนะคะ อย่างนี้ประมาณนี้ก็ยังร้องอยู่นะคะ ก็ค่อยๆเดินไปนะ อ้อมไปเนาะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะ ก็คือโดนแบบ ความชื้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ด้านล่างนี้ เดี๋ยวนะ ด้านล่างนี้จะเป็นผาแบบ ก้อนหินไปเลยนะคะ ด้านล่างนี้นะ มันจะไม่เป็นแบบ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเนาะ ค่อยเดินไปแล้วก็ดูไปนะคะ นี่อันนี้ก็มีแบบ ดอกไม้เนาะ ไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ก็คือจะมีลูก สีเขียวๆแบบนี้นะ เต็มต้นเลยนะคะ เต็มต้นเลยนี่ มาเดี๋ยวเรา ค่อยๆเดินไปนะคะ ที่เป็นก้อนหินแบบนี้ เดินแล้วก็อ้อมไปนะคะ เวลาที่ เรามาเดินแบบนี้นะคะ ก็แบบสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือว่า เราต้องแบบ ถ้าจะให้ดีแบบนี้นะคะ ใส่รองเท้าบูทอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าที่มันจะชันเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ บริเวณที่มาเดินอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ก้อนหินหมดเลยนะคะ เป็นแบบก้อนหินอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ รู้สึกว่าทางด้านบนนี้ก็มีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ด้วยเนาะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ จะไม่ลงไปทางด้านล่างแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเนาะ มีเสียงนก ร้องด้วยนะคะ แต่นกตัวนี้รู้สึกว่าไม่เคยเห็นอ่ะ ก็คือได้ยินแต่เสียงอย่างเดียวเนาะ อันนี้เลยเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นแล้วนะคะ โอ้ยเป็นก้อนหินหมดเลย ด้านบนนี้รู้สึกว่าจะมีต้นไม้เหมือนกันนะคะ นี่ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> มาดูแบบบริเวณที่มีแบบ ก้อนหินแบบนี้นะคะ ค่ะก็ บริเวณที่มาเดิน ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปทางด้านนี้เนาะแป๊บนึง บริเวณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หินหมดเลยนะคะ แล้วก็มีแบบต้นไม้นะคะต้นเล็กต้นใหญ่เลยนะคะ ก็บริเวณนี้นะคะอากาศจะเย็นมากเลยค่ะ เย็นมากด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่า เรานะคะ เดินไปเรื่อยๆนะ ก็จะไป เจอนะคะจุดที่เขาเรียกว่าอะไรนะจุด จะเป็นจุดชมวิวนะคะของหมู่บ้านเนาะม้งไมโครเวฟนะคะ ก็คือ เคยพาไปดูแล้วนะคะ อันนี้ ก็จะ เป็นดอกไม้นะคะเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปข้างในดีกว่า ค่ะ ก็ถ้าเป็นบริเวณ ผืนป่าอะไรประมาณนี้นะคะก็ จะ ของหมู่บ้านม้งไมโครเวฟเนี่ยมันจะแห้งๆเนาะ แห้งๆแล้วก็แบบ ตรงไหนที่แบบมีเป็น ป่าเป็นอะไรแบบนี้นะคะก็จะ ประมาณนี้นะคะ ปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีแบบ ลำห้วยหรือว่าแม่น้ำอะไรประมาณนี้นะคะบน หมู่บ้านนี้นะคะม้งไมโครเวฟนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นป่าก็ถือว่า จะมีต้นไม้นะคะที่อุดมสมบูรณ์อยู่ด้วยนะคะ อันนี้เราเข้ามาข้างในดีกว่า เรามาดูต้นไม้เนาะ นี่ ต้นไม้แบบนี้นะคะก็ถือว่า ใหญ่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ใหญ่นะ อันนี้นะคะถ้าแบบ ต้นไม้เขา ได้รับความชื้นบ่อยๆเนี่ย เขาจะมีพั่ว เนี้ยค่ะไม่รู้ว่าตะไคร่น้ำหรือว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ขึ้นเต็มต้นเลยนะคะ ต้นไม้อันนี้ก็ใหญ่นะคะไม่ใช่ไม่ใหญ่เนาะ ใหญ่แล้วก็เวลาที่ เรานะคะยืนอยู่ ทางด้านล่างแบบนี้นะคะก็จะ อากาศจะเย็นนะคะอากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ อากาศจะเย็นมากเลยแล้วก็ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นมากด้วยนะคะ แล้ว อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้นะ จะมีกล้วยไม้นะคะ ตระกูลเดียวกับพวกกล้วยไม้อะไรประมาณนี้นะคะ ที่ต้นไม้นะคะ มีความชื้นเนี่ย เขาจะมาขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ ขึ้นแล้วเขาจะอยู่บน ต้นไม้เลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าต้นนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้น เป็นกล้วยไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่เขาก็มีดอกของเขานะคะ อันนี้ก็มีแบบยอกนะ ยอดอยู่เนาะแต่ยังรู้สึกยังไม่ออกดอกนะคะ ก็บริเวณนี้อากาศเย็นค่ะไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะไปดู เดินไปดู อีกจุดหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็บริเวณนะคะที่พามาดูในวันนี้นะคะ ก็มีแบบเถาวัลย์เหมือนกันนะคะ นี่ ก็คือ เถาวัลย์ก็จะออกมานะคะ ประมาณนี้นะ ก็ช่วงนี้ฝนกำลังจะตกอยู่นะ กำลังจะตกอยู่ อากาศของเขาก็ ยังแบบ ถ้าเรายืนอยู่บริเวณแบบนี้นะคะ อากาศก็จะ เย็นอยู่นะคะ มันจะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าช่วงที่มันร้อนจริงๆ มันก็น่าจะร้อนอยู่ แต่ว่า ช่วงนี้คือฝนตกละ รอบสองรอบนะคะ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วค่ะ ต้นนี้นะคะนี่ อันนี้เขาจะมีลูกแบบนี้นะ ต้นนี้เรายังไม่แบบ รู้สึกว่า ยังไม่สามารถกินได้นะ ต้องให้แบบเขาแบบสุกจริงๆ แล้วก็ลูกเขาแตกประมาณ ตรงกลางแบบนี้นะคะ ข้างในจะสีม่วงๆเนาะ ถึงจะกินได้แต่อันนี้ยังไม่สุกนะ ยังไม่ ค่ะนี้นะคะก็เป็นสภาพของต้นไม้นะคะที่แบบ เขามีความชื้นมากๆนะคะ ก็จะมีแบบพวก น่าจะเป็นตะไคร่น้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะขึ้นบนต้นไม้นะคะ ขึ้นแบบเต็มเลยค่ะ แล้วก็มีแบบ ต้นไม้เนาะไม่ใช่ต้นไม้อะต้นแบบเล็กๆอะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ มีแบบนี้แล้วก็มีแบบนี้เนาะก็คือขึ้นเต็มต้นนี้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพนะคะของต้นไม้นะคะที่แบบ เขามีความชื้นมากๆนะคะ นี่ ก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้ามีความชื้นมากๆเนี่ยมันก็จะแบบ มี ตะไคร่น้ำเนาะปกคลุมด้วยมีแบบ ไม้แบบเล็กๆออกตามต้นด้วยนะคะ ก็คือบนนี้นะคะก็คือถ้าช่วงที่แบบ ฝนตกดีๆเนี่ยแบบ จะมีหมอกดีๆแบบนี้นะคะก็จะ เย็นมากๆด้วยนะคะเหมือนกับเราอยู่ในห้องแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ อยู่ในห้อง ห้องแอร์ค่ะแล้วก็เปิดแบบ ให้มันเย็นมากๆแบบนี้มันจะหนาวมากเลยนะคะ แล้วแบบ มีหมอกลงแบบหนาๆเราไม่สามารถมองเห็นแบบ ที่อื่นเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะไม่เห็นแบบ ดวงอาทิตย์เลยนะคะก็ยังสว่างอยู่แต่ไม่เห็นดวงอาทิตย์นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสภาพนะคะต้นไม้เนาะที่ให้ดูนะคะที่เขามีความชื้นแบบ มากๆเนาะจะมีพวกตะไคร่น้ำอะไรประมาณนี้นะคะมาปกคลุมบนต้นไม้เลยนะคะ ค่ะก็ต้นไม้ต้นนี้นะคะซึ่งก็ถือว่ามีความชื้นมากเนาะ ก็คือ มันนอกจากว่าจะมีพวกตะไคร่น้ำอะไรประมาณนี้นะคะมาปกคลุมแล้วนะคะยังมีแบบ ต้นแบบนี้นะคะใบสีแดงๆแบบนี้นะคะมา อาศัยด้วยมันจะน่าจะ คล้ายๆเหมือนพวก อิงอาศัยนะคะหรือว่าพวกกาฝากอะไรประมาณนี้นะคะที่มาแบบ ขึ้นกับต้นนี้ด้วยนะคะแล้วก็ด้านบนนี้ก็มีอีกอันนึงนะคะก็เป็นต้นแบบนี้นะคะก็คือมา ขึ้นมาข้างบน ต้นไม้ต้นนี้ด้วยนะคะต้นไม้ต้นนี้น่าจะเป็นพวกพญาเสือโคร่งเนาะ ก็ถือว่าบนนี้นะคะอากาศเย็นนะคะซึ่ง ต้นนี้มันจะมีแนวแบบยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่รู้จักอธิบายนะคะถ้าพาทุกคนมาดูนี่มาดูได้เนาะแต่ว่า ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้อะไรประมาณพวกนี้นะคะก็จะพามาดูนะคะนี่ พามาดูอย่างเดียวนะคะ <laughs> ไม่รู้จักนะคะ คลิปนี้นะคะเดี๋ยว ยังไงก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงว่างๆนะคะ เราจะพากันไปเที่ยวนะคะ ป่าอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ก็คือบนด้านบนนี้แล้วนะคะไม่ใช่อยู่ด้านล่างเนาะ ด้านบนนี้แล้วนะคะ